ครับสวัสดีคือเก่างัวกับข้อครับมา SanMinifarm เปอร์เซ็นต์อีกแล้ว มาครับ เมื่อยแอแหละ อันนี้หลายข้อครับ12ข้อก่อนนี่ จัดเต็มๆ
ไปยางน้ำทางจะกี่ขั้น เย็ดได้บ่สู
ได้ครับ นี่ตายครับน้องตายว่าสั่น ดำๆนี่
มื่นในต้าน กี่ข้านหอนมื่นต้า เฮ้ย บนเขา มาพักเจ้าของ
ปลาข้าวบ่ บ่เนียงครับนะ คือเก่าครับ แม่จูมพอเนียง อะไรโอ้ แม่นะครับรถล้มครับ รถจักรยานล้มครับล้มพัดเมื่อกี้ ติ๊กไปแล้วครับ นี่ครับ
ไป
สักหน่อยเขาครับ
มื่นในต้านั่นย่างว่าสัน
ใส่แล้วบักจ้าเป็ดเนี่ย
มาทำมายังมาใส่เบ็ด
บ่ใส่แล้ว มันมาใส่ของมุ่น
เฮ้ย
เดี๋ยวบ่ใส่เลย
เนื้อยัง เนื้อดิน
มันใส่ของมุ่นบ่ทันใส่มันบ่ใส่แล้วบักจ้าแปะบัด
บ่เห็นเด้อบัด
โอ้ยเขาไปใส่ผักมุ่นนี่สุดยอดเลยแล้ว มันไปใส่ละอีปอบักจ้าแปะ
ครับแม่เจ้าครับพอเดชมาเลี้ยง
บ่ใส่ก็เอามือทะละเบ็ด ขั้นบักอย่างนี้ มาใส่บ่แม่น ใส่บักจ้าแปะไปใส่
พวก
ผู้เด็ด
เขาแม่ที่เขาท่าแต่เว้ย
มันสิมาใส่เบ็ดบัดนี้ นี่
รัด
ไอ้คอยทายอยู่นี่
ใช้ขามันหยังเบ็ด
เงี้ยก็มี
น้ำกันเลยมันก็สิเอาใส่ของอยู่ดี
ของแอดตามมาครับ
ใส่เอาไปเอามันโดน
บ่แม่นตัวนี้มันว่าสิไปใส่พุทธรู้
โอ้
เอารู้เขาไปได้อยู่บ่ครับน้ำท่วมไหม
สิไปใส่น้องใส่แมวบ่รู้แต่ได้ยิน
โอ้น้องไทยก็ไปได้อยู่
ท่าอย่างปะ แปลกๆล่ะ
เดี๋ยวไปใส่ให้เขาเลยไปใส่เขา
ชุดสุดท้ายครับนะของแอดมินแล้วก็ของ แม่พันธุ์พอตีครับนะ12ข้อครับมื้อนี้
ว่าละ
โง่งัวอยู่ ไปเลี้ยงพุ่นแล้วครับโน่นกกโพเราอยู่ไกลพุ่นแล้วครับนะเขตรัตนบุรีบ้านลำเพิ่น
อย่าเปี้ย
สุรินทร์ครับ
มา เดี๋ยวไปใส่บ่ใส่บ่ใส่กูเมื่อเบิดในเบ็ดนี่ เดี๋ยวกูเดี๋ยวเฮ้ย
ลมพัดลม
หูมึงเห็นบักจ่าแปะพุ่นบ่
ครับ
สิไปใส่เบ็ด
ใส่ดิล่ะ
ครบทีมแล้วครับวันนี้
ใส่จะได้มันเราสิไปใส่กุดบ่รู้มันถากูอยู่
ของแอดกะ จักรยานนอนน้ำลมพัดลมเมื่อกี้ครับ
อยู่พุ่นอยู่ถาบักรัด
แกแปะ
ไปกันแล้วงัวบัดครับนี่วันนี้ กลับบ้านกันแล้ววันนี้ครับพบกันซ้ำนี่ครับนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผม
กูว่าคันกูบ่ถามมันกูไปแล้ว
สวัสดีครับ